สวัสดีครับก็พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ชัย Music Channel นะครับ เป็นช่องที่ แบ่งปัน สอนเปียโนเพลงนมัสการนะครับ แบบคอร์ดอย่างง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับอยากจะแบ่งปันบทเพลงไทยนมัสการบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ มอบดวงจิตแด่องค์พระเจ้า ทีนี้หลักๆแล้วนะครับมีอยู่ สาม คอร์ดนะครับ เป็นคีย์ F นะครับ ต้นฉบับเป็นคีย์ F ก็จะ สอนเป็นแบบคีย์ F เลยนะครับ คีย์ F นั้นเคยสอนไปแล้วนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ คีย์ F ก็จับได้อยู่ สอง แบบก็คือ C F A นะครับ C F A แล้วก็ F A C นะครับ ส่วนคีย์ C ก็ C E G นะครับ C E G นะครับ อีกคอร์ดหนึ่งเป็น B flat นะครับ F B flat D อันนี้คือตอนจบนะครับ F B flat D นะครับ สรุปแล้วมีหลักๆอยู่แค่ สองสาม คอร์ดนะครับในเพลงนี้นะครับ ลองดูนะครับ แต่ก่อนที่จะเล่นรวมกันทั้งสองข้างนะครับ ก็อยากจะ ให้ดูเมโลดี้ข้างขวานะครับ ว่าเล่นเมโลดี้ยังไงนะครับ เพลงนี้เริ่มต้นด้วยตัวที่ตัว ตัว A หรือตัวมีนะครับ มี นะครับ ตัว A ตัวนี้นะครับ สเกล F นะครับ ก็นับ F เป็นโด โดเรมี ก็คือเริ่มจากตัวนี้นะครับ อลองดูนะครับ ไปช้าๆนะครับ อันนี้คือเมโลดี้ข้างขวานะครับ คราวนี้ลองเราลองเอาคอร์ดข้างซ้ายลงไปนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะเล่น คีย์ F เป็นแบบ C F A ตรงนี้นะครับ หรือจะเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ นิ้วก็เป็น ห้า สาม หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะครับ นิ้วนะครับ หรือเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ช้าๆนะครับ อาเมนนะครับ นี่นะครับ มอบดวงจิตแด่องค์พระเจ้านะครับ แบบคอร์ดอย่างง่ายๆ เน้นการนำไปใช้จริงนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับการสอนเปียโนเพลงนมัสการนะครับ พอดีมีเพื่อนๆหลายๆคนก็ทักกันเข้ามาว่าอยากจะให้แบ่งปันหรือสอนเพลงอาเมน ซึ่งเป็นเพลงตอบสนองนะครับ เพราะว่าเพลงนี้นะครับต้นฉบับเลยเนี่ยเขาเล่นคีย์ A flat มันจะเล่นยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะปรับคีย์ให้มันเป็นคีย์ G นะครับ เพื่อที่จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ ต้นฉบับเนี่ยมี A flat E flat F minor C minor D flat แล้วก็ B flat minor นะครับ A flat ก็เป็นปรับมาเป็นคีย์ G นะครับ จาก E flat ก็ปรับมาเป็นคีย์ D นะครับ F minor ก็ปรับมาเป็นคีย์ E minor นะครับ C minor ก็ปรับมาเป็นคีย์ B minor D flat ก็ปรับมาเป็น C นะครับ B flat minor ก็ปรับมาเป็น A minor นะครับ ลองดูนะครับ อาเมนเนี่ยนะครับ ถ้าเราปรับมาเป็นคีย์ G เนี่ย อาเมนก็จะจะเริ่มต้นตัวตัว B หรือตัวมีนี่นะครับ ตัว B คือตัวมีนี่นะครับ ลองดูนะครับ ช้าๆนะครับ อีกรอบนะครับ อาเมน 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 ประมาณนี้นะครับ เพลงอาเมนนะครับ ก็ลองฝึกฝนกันดูนะครับ